สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคน ช่องเสียงสายมูก็มาอีกแล้วตามเคยว่าจะไม่ลงให้ก็ฝันนะ ถ้าวันไหนไม่ฝันก็จะไม่ลง ก็อยากให้ทุกคนได้อยากให้ทุกคนปัง ถ้าได้รอบแรกแล้วกันรอบสองบอกไปต่อก็ได้เพราะแกแค่พ่อพ่อมีเนาะ เอาไปประกอบพิจารณาในการตัดสินใจในการเสี่ยงด้วยพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม นะ ก็เอาไปเป็นแนวทางไป ผู้ใดถือเตือนห้าน้อยแล้วพ่อก็แล้วก็พ่อลาวพัฒนาขันกลับหัวขึ้นก็ได้ผู้ลางคนก็กลับหัวผู้ลางคนก็บ่กลับหัว ศูนย์เก้าหกกับศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าหกกับศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าหก กลับหัวขึ้นกลับหัวลงเก้ากับเก้ากับหกตัวเดียวกันแต่ว่ามือนี้ก็ให้มีมีมี มีมีมีเลขเลขหกกับเก้าอยู่ เลขตัวหนึ่งแต่เมื่อวานนี้แม่หมอตัดศูนย์เก้าหกเก้าเจ็ดออกนะ เสียดายตัดตัวที่ถูกออก ว่าแล้วว่าจะไม่ตัดพอตัดออกแล้วมันถูกออกทุกทีถ้ามันเพราะมันในตัดเลขออกก็ชอบชอบออกทุกทีเลย นะ วันนี้วันนี้จะวันนี้ตัดออกคือหนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้ามันก็ตัวเดียวกันกับสองห้าหนึ่งสี่ของลาวสตาร์ก็เลยจะไม่ให้ซ้ำนะ สองห้าหนึ่งสี่ก็ตัดเอาค่ะที่ซื้อลาวสตาร์ให้สี่ตัวไปจับคู่เอา ตัวเท่านั้นแหละลาวสตาร์ เนาะ เพราะสังไพ่ระบามันมีแนวมันอยู่ในนี้ให้จับคู่เอา <coughs> ก็เลยว่าลาวสตาร์ที่ เลขที่ท่านจะ เสี่ยง ดูดีๆมีรางวัลนะคะดูเอานะคะ ดูดีๆมีรางวัล เมื่อวานใครไม่ได้ฮานอยบ้าง คือได้แน่พี่น้องเลยฮานอย หนึ่งห้าสามหนึ่งเป็นหนึ่งสาม ลาวพัฒนาเนาะเก้าศูนย์เก้าหกผู้ใดกลับหัวเอาบอ หรือว่ามีผู้กลับหัว เพราะว่าแม่หมอให้กลับไอ้กลับหัวให้แต่แต่ห้าน้อยลาวพัฒนาหรือว่าได้เขียนให้แล้วบ่ได้เขียนเก่าๆลง เพราะว่าศูนย์เก้าหกมันก็ต้องเป็นเก้าเก้าหกหกมันก็ต้องรัดไว้ มีใครได้ลาวพัฒนานะบอแต่ว่าห้าน้อยนี่ได้ ถ้าผู้ใดบ่ได้กลับหัวก็บ่ถือลาวพัฒนาเพราะแม่หัวกลับให้ ให้ฮานอยเมื่อวานให้อย่าลืมเก้าเก้าเพราะสาวให้ว่าแล้วเก้าเก้าเลขเก้าเก้ามันต้องออกนะ เลขเก้าเก้ามันต้องมาเนี่ยแต่มันไปมันไปลาวพัฒนาสาวไพ่ว่ามันจะมาเก้าเก้าวันนั้น แต่มันไปลาวพัฒนาแต่ลาวพัฒนาไม่ได้กลับหัวรัดไว้ให้เพราะว่าให้ศูนย์เก้าหกเนาะก็คิดว่าคงจะกลับหัวเอากันแต่บางคนก็ไม่กลับบางคนก็กลับบางคนก็ได้อยู่ เนาะต้องกลับรัดไว้หกกับเก้าแม่หมอก็ลืมบอกไปว่าหกกับเก้าให้รัดไว้ในเด้อรัดไว้ในเด้อ วันนี้ก็ลืมบอก มื้อนี้ว่าสิบ่ลงคลิปกะฝันบัดนี้ ฝันมันต้องว่าให้ฟังฝัน ฝันว่าเห็นน้ำสาง น้ำสาง สามีอดีตสามีลงไปในน้ำสาง น้ำสางเก่าๆน้ำสางลึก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 สมัยก่อนมันก็ต้องเป็นหนึ่ง เป็นโกนก็ต้องเป็นศูนย์ เป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นสี่ก็เป็นต้องหนึ่งศูนย์สี่แหละเนาะตีน้ำสางเนาะ อืมตีน้ำสาง มันนี่เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบสี่อันอันอันสามีคนนี้แต่อดีต คิดว่าแต่ว่าจับให้ว่ามันสิไปอัน สองหาหนึ่งสี่มันสิไปออกลาวสตาร์พุ่นนะ อืม มันสิไปลาวสตาร์บ่เด้อคันสิซื้อลาวสตาร์กะ สองห้า ห้าสองกับหนึ่งสี่สี่หนึ่งหรือซื้อสามตัวกับหาหนึ่งสี่ หรือหนึ่งสองหาอันสี่ลาวสตาร์ ซื้อลาวสตาร์หนึ่งสองหากับหาหนึ่งสี่ สองห้าหนึ่งสี่ไหม คิดว่ามันจะเป็นลาวสตาร์ ฟันเกี่ยวกับไผคนนั้นออกอ่ะ มันสิเป็นลาวสตาร์บ่ เด้อพอจะเบิ่งเด้อพี่น้องมันสิเป็นลาวสตาร์บ่เด้อ แต่หนึ่งสองหาสิเป็นลาวสตาร์บ่ คือว่าคือว่าเคยโกหกอยู่แล้วก็ซับให้ไปแล้ว สองห้าสองห้าสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง คันลาวสตาร์เนาะ ว่าขึ้นว่ามันจะเป็นลาวสตาร์ว่ะตัวอันต้นสองหาหนึ่งกับกับสองหาหนึ่งสี่นี่ เอาการไปเรียงลาวสตาร์กะหนึ่งห้าห้าอันเอ่อยังก็ สองสองห้าสองหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งหันตัดสองตัวเพราะว่าได้สองห้าหนึ่งสี่ สองห้าหนึ่งสี่กับตัดสองห้าห้าสองหนึ่งสี่สี่หนึ่งกับหาหนึ่งสี่สองห้าหนึ่ง ลาวสตาร์ค่ะที่เสียงลาวสตาร์นะ แต่ว่าห้าน้อยนี่แม่หมอให้ เราจะลงห้าน้อยให้เอาเอาลาวสตาร์เบิ่งเด้อมื้อนี้ให้เสียงลาวสตาร์พร้อม ลาวสตาร์ ชุดเดียวไปเสียงเมืองพี่น้อง สิ่งแบบนี้มันชอบออกลาวสตาร์ เสียดายลาวพัฒนาไม่ได้กลับหัวให้เมื่อวานนี้คิดว่าคงจะกลับกันเอาเองเออกลับให้แต่ฮานอยเป็นเก้าเก้า ของฮานอยมาออกลาวพัฒนา นะใครกลับหัวศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าเก้ากับศูนย์เก้าหกก็ได้ คันได้กลับกันบ่ คอมเมนต์มาเนี่ยผู้ใดได้กลับหัวขึ้น แต่ว่าหนึ่งสามสามหนึ่งอันหน้าน้อยได้อยู่แล้วหาสามหนึ่งไม่หมอให้สองคู่เลขสามตัวสองคู่ แต่ว่ามือนี้หนึ่งสองศูนย์มันสิมาออกเด้สองศูนย์นี่มันจะมาออกมือนี้เด้มันจะกลับมาออกเลย ก็ที่ให้มือนี้ก็ให้ห้าร้อยให้สองศูนย์ไปนำตัวเก่า ห้าร้อยก็ให้เลขสามตัวสามชุดคือเก่ากับเลขสองตัวสองตัว เนาะ เลขที่ท่านจะเสี่ยง ดูดีๆมีรางวัลนะคะดูเอานะคะ ดูดีๆมีรางวัล อ่าให้แทรกตาม อันนี้เหมือนเดิมแทรกให้ อันห้าน้อยนะพี่น้อง เพราะเก้ากับหกเลยต้องกลับเอาบางทีแม่หมอลืมกลับให้ ศูนย์เก้าหกกับศูนย์เก้าเก้า อืมเก้าเก้าเก้าก็ได้ แต่ในห้าน้อยรอบเดียวแล้วก็เศร้า ว่าไปต่อเทียมแม่หมอซื้อรอบเดียว ว่าไปต่อเอารอบเดียวพ่อได้พอพ่อเดียว ก็ไปต่อเก่าเก่าไปต่อก็ไปกลับหัวเอาเลขตัวเก่า ว่าแล้วว่าเลขตัวละอันที่ให้ฮานอยมันจะมาล่าพัฒนาบ่มันจะซับกันบ่ซับกันอีหลีมื้อนี้อืม